พระธรรมอิสยาห์บทที่ 8 องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าว่า จงเอาหนังสือม้วนแผ่นใหญ่มา และใช้ปากกาเขียนลงไปว่า มาเฮอชาลาวฮัชบัส แล้วเรา จะเรียกปุโรหิตอุริยา กับเสคาริยาบุตรเยเบเรคียา ให้เป็นพยานที่เชื่อถือได้ของเรา แล้วข้าพเจ้า ก็เข้าหาผู้เผยพระวจนะหญิง นางจึงตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าว่า จงตั้งชื่อเขาว่า มาเฮอชาลาวฮัชบัส ก่อนที่เด็กคนนั้นจะรู้จักเรียกพ่อหรือแม่ กษัตริย์อัสซีเรียจะริบทรัพย์สมบัติของดามัสกัสและสมาเรียไป องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าอีกว่า เนื่องจากชนชาตินี้ได้ปฏิเสธ น้ำแห่งชิโลอาซึ่งไหลเอื่อยๆ ไปชื่นชมเรซีน และบุตรของเรมาลิยา ฉะนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้า จะใช้กระแสน้ำอันหลากเชี่ยวของยูเฟรติสมาท่วมมิดพวกเขา คือกษัตริย์อัสซีเรียกับกองทัพมหึมา กระแสน้ำนั้นจะท่วมมิดทุกช่องทาง และล้นทุกตลิ่ง และกวาดเข้ามาในยูดาห์ ไหลวนเหนือดินแดนนั้น ไหลหลากท่วมถึงคอ โอ อิมมานูเอลเอ๋ย ท่วมมิดยูดาห์จนสุดเขตแดน ประชาชาติทั้งหลายเอ๋ยโห่ร้องออกศึกไปเถิด และจงถูกบดขยี้ ดินแดนไกลโพ้นทั้งปวงจงฟัง เตรียมทำศึกเถิด และจงถูกบดขยี้ เตรียมทำศึกเถิด และจงถูกบดขยี้ วางแผนกลยุทธ์ไปเถิด แต่มันจะกลับตาลปัตร จงดำเนินตามแผนเถิด แต่จะไปไม่รอด เพราะพระเจ้าทรงอยู่กับเรา องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเตือนข้าพเจ้าอย่างเข้มงวด ไม่ให้ดำเนินตามวิถีทางของชนชาตินี้ พระองค์ตรัสว่า ทุกสิ่งที่ชนชาติเหล่านี้เรียกว่าการคบคิดทรยศ เจ้าอย่าเรียกว่าการคบคิดทรยศ อย่ากลัวสิ่งที่พวกเขากลัว อย่าหวาดหวั่น พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ คือผู้ที่เจ้าจะต้องถือว่าบริสุทธิ์ พระองค์คือผู้ที่เจ้าจะต้องยำเกรง พระองค์คือผู้ที่เจ้าจะต้องขยาดกลัว พระองค์จะทรงเป็นสถานนมัสการ แต่สำหรับวงวานทั้งคู่ของอิสราเอล พระองค์จะทรงเป็นก้อนหินซึ่งทำให้ผู้คนสะดุด และเป็นศิลาที่ทำให้พวกเขาล้มลง และพระองค์จะเป็นกับดัก และจะเป็นบ่วงแร้วสำหรับชาวเยรูซาเล็ม พวกเขาหลายคนจะสะดุด พวกเขาจะล้มลงและแตกสลาย พวกเขาจะติดกับและถูกจับไป จงมัดคำพยานเข้าไว้ด้วยกัน และประทับตราบทบัญญัติในหมู่สาวกของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะรอคอยองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงซ่อนพระพักตร์จากวงวานของยาโคบ ข้าพเจ้าจะไว้วางใจในพระองค์ ข้าพเจ้าและบุตรทั้งหลายที่องค์พระผู้เป็นเจ้าประทานแก่ข้าพเจ้าอยู่ที่นี่แล้ว เราคือหมายสำคัญ และสัญลักษณ์ในอิสราเอล จากพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ ผู้ประทับบนภูเขาซิโยน เมื่อคนบอกให้ท่านไปปรึกษาคนทรงเจ้าเข้าผี ซึ่งกระซิบกระซาบบนพึมพำ ประชาชาติไม่ควรทูลถามพระเจ้าของตนหรือ เหตุใดไปหารือกับคนตายเพื่อคนเป็น จงไปค้นดูบทบัญญัติและคำพยาน หากพวกเขาไม่ได้พูดตามนี้ พวกเขา ก็ไม่ได้มีแสงสว่างแห่งรุ่งอรุณอยู่เลย พวกเขา จะซัดเซพเนจรไปอย่างทุกข์ลำเค็ญและหิวโหย เมื่อกันดารอาหารเขาจะเดือดดาลคลุ้มคลั่ง เงยหน้าขึ้นฟ้า แช่งด่ากษัตริย์และพระเจ้าของตน แล้วพวกเขาจะมองไปยังแผ่นดินโลก และพบแต่ความทุกข์ลำเค็ญ ความมืดมน ความกลัดกลุ้ม และเขาจะถูกผลักเข้าสู่ความมืดมิด พระธรรมอิสยาห์บทที่ 9 อย่างไรก็ตาม ผู้ทุกข์ลำเค็ญจะไม่เศร้าหมองอีกต่อไป ในอดีต พระเจ้าทรงทำให้ดินแดนเสบูลุนและนัฟทาลีต่ำลง แต่ในอนาคต พระองค์จะทรงเชิดชูกาลิลีที่ชาวต่างชาติอาศัยอยู่ ซึ่งรวมทั้งเมืองริมทะเลเลียบแม่น้ำจอร์แดน ประชากรผู้เดินอยู่ในความมืด ได้เห็นแสงสว่างอันยิ่งใหญ่ บรรดาผู้อาศัยในดินแดนแห่งเงาของความตาย แสงสว่าง เริ่มสาดต้องพวกเขาแล้ว พระเจ้าทรงขยายชนชาตินั้น และเพิ่มพูนความปิติยินดีของพวกเขา พวกเขาชื่นชมยินดีต่อหน้าพระองค์ เหมือนคนเริงรื่นชื่นบานยามเก็บเกี่ยว หรือยามแบ่งสมบัติ ที่ริบได้จากเชลย เหมือนอย่างวันแห่งชัยชนะเหนือมีเดียน พระองค์จะทรงทำลายแอกที่เป็นภาระของประชากรของพระองค์ คานที่พวกเขาต้องแบกหาม และไม้ตะบองของผู้ที่กดขี่ข่มเหงเขา รองเท้าทุกคู่ของนักรบซึ่งใช้ในสงคราม และเสื้อผ้าทั้งหมดของพวกเขาที่โชกเลือด จะถูกเผาไฟและใช้เป็นเชื้อเพลิง ด้วยว่ามีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรา มีบุตรชายคนหนึ่งที่ประทานแก่เรา และการปกครองจะอยู่บนบ่าของเขา และเขา จะได้รับการขนานนามว่าที่ปรึกษามหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ พระบิดานิรันดร์ องค์สันติราช การปกครองอย่างสันติของบุคคลนั้น จะรุ่งเรืองขึ้นไม่สิ้นสุด พระองค์จะทรงครอบครองเหนือบัลลังก์และอาณาจักรของดาวิด ทรงสถาปนาและผดุงอาณาจักรนั้นไว้ ด้วยความยุติธรรมและความชอบธรรม ตั้งแต่เวลานั้นตราบนิรันดร์ พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ทรงกระตือรือร้น ที่จะกระทำการนี้ให้สำเร็จ องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงมีพระดำรัสเป็นคำพิพากษาเกี่ยวกับอิสราเอลพงศ์พันธุ์ของยาโคบว่า ประชากรทั้งปวงจะรู้ถึงคำพิพากษา คือเอฟราอิมและชาวสมาเรียทั้งหลาย ซึ่งกล่าวอย่างเย่อหยิ่ง และด้วยใจอหังการว่า อิฐทลายลงแล้วก็จริง แต่เราจะสร้างขึ้นใหม่ด้วยหินสกัด ต้นมะเดื่อทั้งหลายถูกโค่นลงไปแล้ว แต่เราจะแทนที่ด้วยไม้สนซีดา แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงเสริมกำลังศัตรูของเรซีนขึ้นมาสู้กับพวกเขา และทรงกระตุ้นศัตรูของพวกเขา ชาวอารัมจากตะวันออก และชาวฟิลิสเตียจากตะวันตก อ้าปากกว้างกลืนอิสราเอลเสีย ถึงขนาดนี้แล้วพระพิโรธของพระเจ้าก็ยังไม่หันเห พระองค์ยังคงเงื้อพระหัตถ์ค้างอยู่ แต่เหล่าประชากรก็ยังไม่ยอมหันกลับมาหาพระองค์ผู้ทรงลงโทษพวกเขา ทั้งไม่ยอมแสวงหาพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ ฉะนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงตัดทั้งหัวและหางจากอิสราเอล ทั้งกิ่งอินทผลัมและต้นอ้อภายในวันเดียว หัวคือผู้อาวุโสและคนใหญ่คนโต หางคือผู้เผยพระวจนะซึ่งสอนเท็จ บรรดาผู้นำก็นำไปผิดทาง และบรรดาผู้ตามก็ถูกนำให้หลงเตลิด ฉะนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าจะไม่ทรงชื่นชอบคนหนุ่ม ทั้งจะไม่ทรงเอ็นดูสงสารลูกกำพร้าพ่อกับหญิงม่าย เพราะทุกคนล้วนชั่วช้าอาธรรม ทุกปากพูดชั่ว ถึงขนาดนี้แล้วพระพิโรธของพระเจ้าก็ยังไม่หันเห พระองค์ยังคงเงื้อพระหัตถ์ค้างอยู่ แน่ทีเดียว ความชั่วลุกโพลงดังกองไฟ มันผลาญต้นหนามน้อยใหญ่ทั้งปวง ทำให้ทั้งป่าลุกไหม้ ส่งควันขโมง พื้นแผ่นดินจะถูกเผาผลาญ โดยพระพิโรธของพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ ประชากร จะเป็นเชื้อเพลิง ไม่มีใครละเว้นพี่น้องของตน พวกเขาจะเขมือบทางขวาแต่ก็ยังหิวโหย กินไปทางซ้ายแต่ก็ยังไม่อิ่ม ต่างก็จะเลี้ยงชีวิตด้วยเนื้อลูกหลานของตนเอง มนัสเสและเอฟราอิมจะกัดกินกันเอง และทั้งสองจะหันมาเล่นงานยูดาห์ ถึงขนาดนี้แล้วพระพิโรธของพระเจ้าก็ยังไม่หันเห พระองค์ยังคงเงื้อพระหัตถ์ค้างอยู่ พระธรรมอิสยาห์บทที่10วิบัติแก่บรรดาผู้ที่ออกบทบัญญัติอันไม่เป็นธรรม วิบัติแก่ผู้ที่ออกกฎหมายกดขี่ข่มเหง เพื่อริดรอนสิทธิของผู้ยากไร้ และไม่ให้ความยุติธรรมแก่ประชากรผู้ถูกข่มเหงของเรา ทำให้หญิงม่ายตกเป็นเหยื่อของพวกเขา และลูกกำพร้าพ่อถูกปล้น พวกเจ้าจะทำอย่างไรในวันลงทัณฑ์ เมื่อภัยพิบัติมาจากแดนไกล เจ้าจะหนีไปพึ่งใคร เจ้าจะเอาทรัพย์สมบัติไปเก็บไว้ที่ไหน จะไม่มีอะไรเหลือนอกจากต้องไปคุดคู้อยู่ในหมู่เชลย หรือไม่ก็ล้มลงในหมู่คนที่ถูกฆ่าตาย ถึงขนาดนี้แล้วพระพิโรธของพระเจ้าก็ยังไม่หันเห พระองค์ยังคงเงื้อพระหัตถ์ค้างอยู่ วิบัติแก่ชาวอัสซีเรีย ผู้เป็นไม้เรียวแห่งความโกรธของเรา ผู้ถือกระบองแห่งความกริ้วของเรา เราส่งอัสซีเรียไปปราบชนชาติอธรรม ไปเล่นงานชนชาติที่ยั่วโทสะเรา ให้ไปปล้นและริบทรัพย์สิน และเหยียบย่ำเขาดังย่ำโคลนในถนน แต่เขาไม่ได้ตั้งใจเช่นนั้น ไม่ได้คิดตามนั้น เป้าหมายของเขาคือล้างผลาญทำลายชนชาติต่างๆให้ดับสูญ เขากล่าวว่า แม่ทัพของเราล้วนแต่เป็นกษัตริย์ไม่ใช่หรือ คาวโน ไม่ได้เหมือนคาราเคมิสหรอกหรือ ฮามัต ก็เหมือนอาราปัตไม่ใช่หรือ และสมาเรียก็เหมือนดามัสกัสไม่ใช่หรือ เช่นเดียวกับที่เรายึดบรรดาอาณาจักรที่เต็มไปด้วยรูปเคารพ อาณาจักรซึ่งมีรูปเคารพมากกว่าของเยรูซาเล็มและสมาเรีย เราจะไม่จัดการกับเยรูซาเล็มและรูปเคารพต่างๆเหมือนที่เราทำกับสมาเรียและรูปเคารพของพวกเขาหรือ เมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงจัดการกับภูเขาซิโยนและเยรูซาเล็มเรียบร้อยแล้ว พระองค์จะตรัสว่า เราจะลงโทษกษัตริย์อัสซีเรียเพราะใจที่เย่อหยิ่งอหังการ และท่าทีที่ยโสโอหังของเขา เพราะเขาโอ้อวดว่า เราทำการนี้ด้วยกำลังแห่งน้ำมือของเรา และด้วยสติปัญญาของเรา เพราะเรามีความเข้าใจ เรารื้อพรมแดนของประชาชาติต่างๆ ปล้นทรัพย์สมบัติของเขา เราปราบบรรดากษัตริย์ของพวกเขาเฉกเช่นผู้พิชิต มือของเราฉกชิงทรัพย์สมบัติของประชาชาติต่างๆ เหมือนคนเอื้อมไปเก็บรังนก เรารวบรวมประเทศทั้งปวง เหมือนคนเก็บไข่ที่ถูกทิ้งไว้ ไม่มีหน้าไหนกล้าขยับปีกหรือปริปากร้อง ขวานจะยกตนขึ้นข่มผู้ใช้มันหรือ เลื่อยจะอวดเบ่งทับถมผู้เลื่อยหรือ เฉกเช่นไม้ตะพด จะแกว่งใส่ผู้ใช้มันหรือ หรือไม้กระบองกวัดแกว่งเข้าใส่ผู้ที่ถือมันหรือ ฉะนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ จะทรงส่งโรคระบาดมาล้างผลาญเหนือนักรบแข็งแกร่งของเขา จะมีไฟไหม้ลุกโชติช่วง ภายใต้ความจองหองพองขนของพวกเขา พระผู้เป็นแสงสว่างแห่งอิสราเอลจะกลายเป็นไฟ องค์บริสุทธิ์ของพวกเขาจะเป็นเปลวเพลิง ซึ่งเผาผลาญต้นหนามน้อยใหญ่ของเขา วอดสิ้นภายในวันเดียว ป่าอันมโหฬารและท้องทุ่งอันอุดมสมบูรณ์ของเขา จะถูกทำลายไปสิ้น เหมือนคนป่วยที่ชีวิตถูกกัดกร่อนไป ต้นไม้ในป่าของเขาจะเหลืออยู่น้อยนิด ขนาดเด็กก็ยังเขียนตัวเลขจำนวนนั้นได้ ในวันนั้นชนหยิบมือที่เหลือของอิสราเอล คือวงวานของยาโคบซึ่งรอดชีวิต จะไม่พึ่งผู้นั้น ซึ่งปราบพวกตนลง แต่จะพึ่งพิงพระยาเวห์องค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอลอย่างแท้จริง ชนหยิบมือที่เหลืออยู่จะกลับมา ชนหยิบมือที่เหลือของยาโคบ จะกลับมาหาพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ โอ อิสราเอลเอ๋ย ถึงแม้ประชากรของเจ้าจะมากมายเหมือนทรายชายทะเล ก็จะมีคนเพียงหยิบมือเดียวเท่านั้นที่จะกลับมา หายนะครั้งนี้ถูกกำหนดไว้แล้วอย่างเหลือล้นและชอบธรรม องค์พระผู้เป็นเจ้าพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์นี่แหละ จะใช้หายนะ ซึ่งกำหนดไว้แล้วลงทัณฑ์ดินแดนทั้งหมด ฉะนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสว่า ประชากรของเราในซิโยนเอ๋ย อย่ากลัวชาวอัสซีเรีย ซึ่งเอาไม้เรียวเฆี่ยนเจ้า เอาไม้กระบองฟาดเจ้าเหมือนที่อียิปต์ได้ทำ โทสะของเราที่พุ่งขึ้นต่อเจ้าจะยุติลงในไม่ช้านี้ และความโกรธของเราจะหันไปทำลายล้างพวกเขา พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์จะใช้แส้ฟาดพวกเขา เหมือนเมื่อทรงปราบชาวมีเดียนที่ศิลาแห่งโอเรบ จะทรงยกไม้เท้าขึ้นฟาดแม่น้ำทั้งหลายเหมือนที่ทรงกระทำในอียิปต์ ในวันนั้น ภาระที่พวกเขาวางไว้จะถูกยกออกจากบ่าของพวกเจ้า แอกของพวกเขาจะพ้นจากคอของพวกเจ้า แอกนั้นจะถูกหัก เพราะพวกเจ้าเติบโตขึ้นจนอ้วนพี พวกเขา เข้ามาทางเมืองไอยาต ผ่านมิโกรน และสะสมเสบียงและอาวุธที่มิกมัช พวกเขาผ่านด่านมาและพูดกันว่า เราจะตั้งค่ายพักแรมที่เกบา รามาสะทกสถาน กิเบอาของซาอูลเตลิดหนี ร้องออกมาเถิด ธิดาแห่งเกาลิมเอ๋ย ไลชาเอ๋ยจงฟังเถิด อานาโทธที่น่าสงสารเอ๋ย มัดเมนาเตลิดหนี ชาวเกบิม หลบเข้าที่ซ่อน ในวันนี้ พวกเขาจะหยุดอยู่ที่โนบ จะชูหมัดหรา บนภูเขาของธิดาแห่งซิโยน ที่ภูเขาแห่งเยรูซาเล็ม ดูเถิด องค์พระผู้เป็นเจ้าพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์จะทรงโค่นกิ่งทั้งหลายด้วยฤทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ ต้นไม้สูงตระหง่านจะถูกโค่น ต้นที่สูงผงาดถูกโค่นราบ พระองค์จะทรงใช้ขวานฟันป่าทึบ เลบานอนจะล้มลงต่อหน้าองค์ทรงฤทธิ์